สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Timeline of War
Timeline of War สงครามกลางเมืองชิงราชบัลลังก์อาหลานเปิดศึกกันเองนาน หก เดือน การจัดทำในครั้งนี้เพื่อความบันเทิงและผสมผสานความรู้ในประวัติศาสตร์ หากมีข้อผิดพลาดต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Timeline of War รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกเหตุการณ์สำคัญในหน้าประวัติศาสตร์สงคราม วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปในช่วงปลายรัชสมัยอยุธยา เพื่อไขปมความขัดแย้งที่นำไปสู่สงครามกลางเมืองอันดุเดือดระหว่าง อากับหลาน ซึ่งกินเวลาต่อเนื่องถึง หก เดือน และเป็นการกรุยทางให้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศขึ้นครองราชย์ หนึ่ง ปฐมบท การวางตัวรัชทายาทและความบาดหมาง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าท้ายสระ กษัตริย์องค์ที่ สามสิบ แห่งกรุงศรีอยุธยา พระองค์มีพระราชโอรสสามพระองค์คือ เจ้าฟ้านเรนทร์หรือกรมขุนสุเรนทรพิทักษ์ เจ้าฟ้าอภัย และเจ้าฟ้าปรเมศ เมื่อพระโอรสเจริญวัยขึ้น สมเด็จพระเจ้าท้ายสระทรงแสดงพระราชประสงค์ที่จะให้พระโอรสได้รับราชสมบัติสืบต่อจากพระองค์ แต่พระราชประสงค์นี้ย่อมสร้างความไม่พอพระทัยให้กับกรมพระราชวังบวรสถานมงคล หรือพระอนุชาของพระองค์อย่างยิ่ง เพราะทรงเห็นว่าพระองค์ทรงช่วยสมเด็จพระเจ้าท้ายสระขึ้นครองราชย์ ดังนั้นเมื่อสิ้นรัชกาลแล้ว ราชสมบัติก็ควรจะกลับคืนสู่วังหน้าคือพระองค์เอง ความหวาดระแวงและคุมเชิงกันระหว่างวังหลวง คือพระเจ้าท้ายสระและพระโอรส กับวังหน้าคือกรมพระราชวังบวรสถานมงคล จึงปะทุขึ้น นี่เป็นเหตุให้เจ้าฟ้านเรนทร์ต้องปลีกพระองค์ออกผนวด เพราะทรงเห็นว่าสมควรคืนราชสมบัติให้แก่พระเจ้าอา คือกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ตามความชอบธรรมแต่เดิม สอง จุดจนวน การมอบราชสมบัติและการตั้งค่าย แต่แล้วสมเด็จพระเจ้าท้ายสระก็ทรงตัดสินใจครั้งสุดท้าย ด้วยการตรัสมอบราชสมบัติให้เจ้าฟ้าอภัยโดยตรง การตัดสินใจนี้ทำให้ความขัดแย้งระเบิดทันที กรมพระราชวังบวรสถานมงคลไม่ทรงยินยอมเด็ดขาด ทรงยืนยันว่าหากจะยกให้พระราชโอรสจริง ก็ต้องเป็นกรมขุนสุเรนทรพิทักษ์เท่านั้น ซึ่งขณะนั้นยังทรงผนวดอยู่ เมื่อสถานการณ์ถึงจุดแตกหัก เจ้าฟ้าอภัยซึ่งได้รับมอบราชสมบัติแล้วก็ประกาศเปิดศึก ฝ่ายวังหลวงหรือเจ้าฟ้าอภัยระดมกำลังพลไปตั้งค่ายใหญ่ตั้งแต่ฝั่งตะวันตกของคลองประตูข้าวเปลือก ลงไปจนถึงคลองประตูจีนทางตอนใต้ของเกาะเมือง ฝ่ายวังหน้าหรือกรมพระราชวังบวรสถานมงคล เคลื่อนกำลังจากวังหน้ามาตั้งค่ายอยู่ตามแนวคลองประตูข้าวเปลือกฟากตะวันออก มีการยิงปะทะกันบ้างประปรายในลักษณะของการคุมเชิง แต่ก็เป็นเพียงการส่งสัญญาณเตือนก่อนถึงสงครามเต็มรูปแบบ สาม สงครามเต็มรูปแบบหกเดือนและวิกฤตการณ์ของวังหน้า ทันทีที่สมเด็จพระเจ้าท้ายสระเสด็จสวรรคต วังหลวงและวังหน้าก็เปิดฉากทำสงครามกลางเมืองกันอย่างเต็มรูปแบบทันที แม้ว่ากำลังพลของวังหน้าจะมีน้อยกว่า แต่ในช่วงเริ่มต้นกองทัพวังหน้ากลับสามารถบุกเข้าตีจนทหารจากวังหลวงแตกพ่ายไม่เป็นขบวน อย่างไรก็ตามการถอยทัพของวังหลวงครั้งนี้กลับกลายเป็นการถอยไปตั้งหลัก เมื่อวังหลวงรวบรวมกำลังพลได้ใหม่ พวกเขาก็บุกเข้าตีตอบโต้กลับอย่างหนัก สถานการณ์เริ่มพลิกผัน วังหน้าค่อยๆแตกพ่ายไปทีละค่ายสองค่าย ความพ่ายแพ้ที่คืบคลานมานี้ทำให้กรมพระราชวังบวรสถานมงคลทรงตกอยู่ในวิกฤตการณ์ที่จวนเจียนจะแพ้สงคราม สี่ วีรกรรมพลิกเกมของขุนชำนาญบริรักษ์ ในช่วงวิกฤตการณ์ที่กรมพระราชวังบวรสถานมงคลทรงตกพระทัยและถึงขั้นปรารภจะหนี เพราะเห็นว่าทหารวังหน้าฝีมืออ่อนกว่าและรักษาค่ายไม่ได้ ที่ปรึกษาและข้าราชการต่างพูดไม่ออก มีแต่ขุนชำนาญบริรักษ์เท่านั้นที่ปรากฏตัวขึ้นและรับอาสาเข้ากอบกู้สถานการณ์ ขุนชำนาญบริรักษ์กราบทูลด้วยความกล้าหาญและภักดี โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพันว่า พระองค์อย่ากลัว อย่าพึ่งหนีก่อน ข้าพระพุทธเจ้าจะขออาสาถวายชีวิต จะขอตายก่อนพระองค์ ถ้าเห็นข้าพระพุทธเจ้าตายในที่รบแล้ว ให้ม้าใช้กลับมาจงเร็ว กราบทูลพระกรุณาให้ทราบ พระองค์ทรงทราบว่าข้าพระพุทธเจ้านี่ตายแล้วจึงหนี ถ้าข้าพระพุทธเจ้ายังไม่ตายอย่าเพิ่งหนีก่อน คำพูดนี้ได้สร้างขวัญกำลังใจอันมหาศาล และขุนชำนาญบริรักษ์ก็ทำตามที่พูดไว้ ท่านได้นำกำลังทหารราวห้าร้อยนาย ข้ามคลองสะพานช้างเข้าตีค่ายของวังหลวงอย่างดุเดือด สามารถตีค่ายวังหลวงแตกได้ถึง สองถึงสาม ค่าย การตะลุยรบอันหาวหาญในครั้งนี้ได้เผด็จศึกวังหลวงจนกำลังพลแตกพ่ายผลัดกระจัดกระจายไปคนละทิศละทาง เป็นการพลิกสถานการณ์ของสงครามอย่างเด็ดขาด ห้า บทสรุป การสิ้นสุดสงครามและการขึ้นครองราชย์ ภารกิจสุดท้ายของขุนชำนาญบริรักษ์ คือการติดตามไล่ล่าเจ้าฟ้าอภัยและเจ้าฟ้าปรเมศซึ่งหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ในป่าแถวตำบลบ้านเอกราช จนในที่สุดก็สามารถจับกุมทั้งสองพระองค์มาถวายกรมพระราชวังบวรสถานมงคล และโปรดให้นำเจ้าฟ้าทั้งสองไปสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ตามราชประเพณี สงครามกลางเมืองชิงราชบัลลังก์ที่กินเวลายาวนานถึงหกเดือนจึงยุติลงด้วยชัยชนะของฝ่ายวังหน้า กรมพระราชวังบวรสถานมงคลได้ขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนขุนนางผู้มีความดีความชอบในศึกครั้งนี้ล้วนแต่ได้รับปูนบำเหน็จอย่างสูงส่ง โดยเฉพาะขุนชำนาญบริรักษ์ผู้ซึ่งได้รับโปรดเกล้าอวยยศตำแหน่งให้สูงขึ้นเป็นลำดับจนเป็นเจ้าพระยาชำนาญบริรักษ์ในเวลาต่อมา นี่คือเรื่องราวของสงครามกลางเมืองครั้งสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความผันผวนของการเมืองในราชสำนักอยุธยาและบทบาทของขุนนางผู้ซื่อสัตย์ที่เปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการ Timeline of War พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ